ใช่ไหมอ่ะ
ไม่คือคือ
จัดกระดูกมันต้องจัดกระดูก
มันจะ เอวต้องจัดกระดูกนะ
เอวคดเอวคดอายุ
อืม
แล้วเราก็ไม่มีเงินที่จะ
เท่าไหร่อ่ะลูก
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับ
พาลูกไปรักษา สิบแปดแล้ว
แฟนนะครับวันนี้
กินข้าวกันค่ะ
ฮะ
แฟนพี่เหรอ
บอยังยังยัง
ใช่ไหมใช่ไหมแกง
ฮะ
แกง
แฟนนี่
แกงแกไฟฟ้า
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เพิ่น เพิ่นติด
ติดยัง
ผู้หญิงมาติดเพิ่น
โอ้ผู้หญิงมาติด
ก็เลยยกให้เอาลูกมาเลี้ยง
กินข้าวร้านปะโซ
ก็เลยเลี้ยงลูกผู้เดียวตอนนี้
ก็คือเลือกลูกไงไม่เลือกผู้ชายไง อืม
ไปกับพอจิมี่ไปวันนี้มั้ง
หนูอ่ะแอนถ้าแบบ นั่นน่ะพยายามมองแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เป็นคนที่สมดุลเองเชื่อพี่
ค่ะใช่ค่ะ
มันไม่มีใครสมบูรณ์มาแต่เกิดหรอก
ไปวันนี้มั้งแต่ พอกับพอจิมมี่นะ
อืม
ตามลงไปวันนี้มั้ง
อืม พรุ่งนี้เหรอ
หึ
พี่โจไม่ได้ไปใช่ไหมพรุ่งนี้อ่ะ
ไป
เอาเสาลงหลุมอ่ะเอา
ไปไหม
ฝังเสาเอกอ่ะ
ไปอยู่ แต่ป้าไม่ให้ไป วันนี้นะ
ถ้ากับลุงไม่ไปวันนี้
ให้ไปพรุ่งนี้
อืม
อ๋อพอใจแล้วป้ากับลุงจะไปก่อนไง
อืม
อืม
เพราะมันไม่มีที่นอน
อืม
แล้วเราก็มารับมาดาม
มาดามจะไปกับเราใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แล้วเราก็มารับมาดามจำลองกันนะคะพรุ่งนี้เช้า
ครับเพิ่นยังเว้าอยู่มื้อเช้านี่
อืม
ไปบ้านลุงก็ไม่ไม่ชวนแม่ว่าซั่นนะก็บ่เอิ้นแม่ว่าซั่นก็เลยว่า
อืม
อืม
มื้ออื่นแม่จั่งไปอยู่ดอกมื้ออื่นครับซั่นดอก
อืม
รับมาดามจำลองด้วยพรุ่งนี้
เราเราไปนำเราบ่มีเราบ่มีหมู่ไป
เอาราชรถมารับ
เพราะว่าแม่จันหอมก็สิไปมื้อแลงนะก็เราสิบ่มีหมู่
อืม
มันก็ไม่จะหอมไปนอนคารถ
อืมแม่จันหอมจะไปนอนมื้อแลง
นอนคารถ
รถบ้านเคลื่อนที่
ก็ก็กะว่าจะก็กะว่าจะไปกับพี่จันหอมนั่นแหละ
พี่โจ้พูดดีนอนคารถ
อืม นอนคารถ
ไม่เป็นไรเรานอนอยู่ในรถก็ได้
อืมพี่จันหอมนอนคารถได้
พวกเรานอนสบายอยู่แล้วไม่เคยห่วงหรอก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้หัวเราะตรงนอนในรถนะนอนคารถนะ
นอนว้าย
อืม หัวเราะตรงที่ว่านอนคารถนะพี่โจ้พูดไทยอีสานนะ
ว้า เด็กเอ๊ะมาจากไหน
เขาเลยบอกว่าตกลง พี่โจ้พาพี่กล้วยเพี้ยนหรือพี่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 กล้วยพาพี่โจ้
อืม
ด้วยกัน
เพี้ยนเขาบอกไปด้วยกัน
เป็นพี่น้องกัน
นี่เป็นศิษย์ผู้พี่นี่ศิษย์ผู้น้องอืม
อืม อืม
ไปนำกัน
เอ๊ะ
น้ำชาสองจอก
นำกันเฮาเนาะ
อืม
ก็ได้
อืม
ก็ได้
พี่โจ้เป็นศิษย์ผู้พี่
อย่าอย่าลืมการวะน้ำชากันด้วยนะ
พี่โจ้บอกก็ได้
รถมันไม่ดี
คืนนี้พี่แอนกับพี่จันหอมจะไปนอนคารถเพื่อไปบ้านลุงซาเขา
อุ้ยไม่นอนค่ะรถโจพี่ไม่เอา
ไม่นอนคารถใช่ไหมคะพี่แอนพี่แอน
ไม่เอา
พี่แอน
นอนในรถ
เออก็นอนในรถอะได้
เออ
นอนนอนคารถดิ
นอนคารถก็พอดีเลยโจ
คารถต้องอย่างนี้เหรอ นอนคารถคือออกไม่ได้
ไม่ไม่เป็นไรเขาเขาแยกระหว่าง
ไม่ถ้า
อืม
ไม่ไม่ถ้า
ในรถกับคารถไง
ไม่ไม่ถ้าถ้าพูดภาษาแบบถ้าฟังเป็นภาษาอินเตอร์ก็คานี่ก็หมายถึงรถนะ
อืม
อืม
นะพี่โก้
พยายามมองบวกไว้
นอนคานอนคานี่ก็ถึงหมายถึงรถเออนอนคารถนั่นแหละ
อืมแต่ว่าป้าว่าจะลงมานะ
ไม่รู้เป็นไรชอบเสียง
ฮะ
จะได้ไปบุกนะ
พี่อ้อจังเลย
ใคร
ป้า
เวลาหัวเราะ
ป้า
อืม
แกโคตรมันกว่าหนูอีกเลย
เออเออ
หนูว่าหนูหัวเราะมันแล้ว
อื
อร่อยค่ะทุกคนมากินข้าวร้านปลาซอตอนเที่ยงกันนะคะ
เที่ยงควบเช้า
อืมใช่ค่ะ เที่ยงควบเช้า
เห็นไหมพี่บอกแล้วถ้าเราแวะกินข้าวเช้าไม่ได้ทันเสร็จ
ข้าวผัดไข่
ขนาดมาทุกคนก็รอแล้วอะถ้าเรานัดไง
เนี่ยพี่ไม่ไปพักเหนื่อย
วันไหน
หึ
วันนี้หรือพรุ่งนี้
หึวันนี้ไง
อ๋อวันนี้
พรุ่งนี้เรายังไล่แจกอันนั้นได้อยู่นะ ไล่แจกค่าคอมไอ้สลิปค่าคอมเพราะว่าถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนไปเราก็แจก
อืม ยังเป็นไรอ้ออ้ออยู่อ้อก็มาเรื่อยอ้อก็ติดรถมาตลอดอืม
มาค่ะ เดี๋ยวก็จะโทรหาเอาบ้างบางที
ไม่ว่าถ้าใครได้เนี่ยพี่พี่แอนเสน่ห์ของมันคือเรามีรายละเอียดไง
อืม
เรานั่งอยู่เราขอบคุณ
อืม
คนนี้สั่งอันนี้คนนี้สั่งอันนี้ขอบคุณนะ
ได้
เรามีรายละเอียดลูกค้าเนาะ
กินแล้วก็พูดนิดนึงว่าเรา
นะขอบคุณ
กินแล้วสุขภาพดีขึ้นไหมคะแชร์มาได้อะไรเงี้ยพอลูกค้าแชร์มาเราก็อ่านเอา
อืม อืม
ได้ค่ะ
แค่นั้นเอง
ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวขึ้นไลฟ์งดคราวนี้ก็ จะอ่าน
ขอบคุณรายชื่อเอฟซีเนาะ
ได้เลยของเก่าๆก็ได้พี่พี่แอน
ได้ค่ะ
เออ
ค่ะมี
พี่แอนในเอฟ ซี เยอะนะสั่งให้เยอะอืม
อืม
ลูกค้าเขาจะได้รู้ไงว่าเออสิ่งที่เขาสั่งเนี่ย มันตอบโจทย์ว่าคนที่เขาอยากให้
มีชื่อเราไหม
อืม
ไม่คนที่เขาอยากให้เนี่ยเขาได้รับจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม แซ่บไหมไอ้โก้
แซ่บ
หืม
แซ่บอยู่ครับแซ่บ
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ครับ
อืม ไอโจบอกแซบอยู่
ไม่ป้าวันนี้แต่งตัววัยรุ่นจังเลยอ่ะ
แกบอกว่าแกจะเปิดช่องแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออ
เขามีช่องของเขาอยู่แล้วแต่ว่าแค่โทรศัพท์มันเสีย
อืม
อืม โทรศัพท์มันถ่ายไม่ได้ ปาซอก็จะได้เวลานั่งอ่ะชามาที่พีทไปคุณรั
อร่อยไหมพี่กล้วยพี่กล้วยทำหน้าฟินจัง
อร่อยครับ
แสบหลาย ป๊าด เอาพริกน้ำปลาบ่ไอ้กล้วย
พี่กล้วยบอกว่าอะไรนะถ้าอร่อยก็ชวนมากินนำกันได้นะครับ
อ่ะพี่กล้วยเอาพริกน้ำปลาไหมอ่ะ เผื่อต้องการเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด ส่วนพี่แอน
ค่ะ
ส่วนพี่แอนทานเจนะเรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ
พี่แอนทานเจ
ถามเป็นภาษาเดียวกันกันนะ
โอไปโอไปหมดจานเลย
อ่ะ
นี่โอไปโอไปรุยกระเพาะตึก
เอามันหนีจับไปเอากับเรา
บ้า
เอาเอาเอาบอกเรา
โอไปหมดเลยยังกระเพาะตึก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้นอ้อจะแปลให้นะคะพี่แอนพี่แอนบอกว่ากินข้าวหมดแล้วเรียบร้อยนะคะกับกินน้ำด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็บอกน้ำเรา
ขอบคุณค่ะ
คุยกันนั่นแหม นักประโยค
โอ้ยข่อยเว้าว่าเป็นข่อยฟังพ่อได้อยู่หาเว้าข่อยบ่แม่นข่อย
สอนลุงสามคำลุงยังมึนตึ๊บเลย
หัวมือน
มันเว้าบ่ยากว่ามันเว้าบ่ง่ายเด้ภาษาพี่แอนนี่เว้ายากเติบอยู่เด้คันบ่ได้อยู่นำ
แล้วภาษาพี่กล้วยพูดง่ายไหม
ง่ายมากค่ะตอนนี้พูดเป็นภาษาเดียวกันหมดเลย
นี่ไงศิษย์ผู้พี่
ติดผู้พี่
อืม
ครับ
ติดผู้พี่พี่กล้วย
ภาษานี้ได้มาแต่อะไรมา ได้มาจากนี้ครับ
นี่แหละสิผู้พี่
ติดผู้พี่เป็นผู้ผู้
ผู้พี่เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทให้
ใช่
พี่กล้วยก็ ต้องเฮ็ดน้ำซิดผู้พีเนาะบ่เฮ็ดบ่ได้
ไม่ค่อยครับ
อ๋อ
เราก็ไม่รับเป็นศิษย์ร่วม
สำนัก
ร่วมสำนัก
อืม
เอาเลย
อืมขออันนี้
พี่ออยอยู่บ้านแม่เหรอ พี่ออยอยู่บ้านแม่สาบอก
ยังมายัง พี่ออกไปแล้วบอก
ไม่เห็นในไลฟ์เนี่ย
นี่อ๋อยังออกมาไม่ได้บอก
ยัง
อืม
น้องเสียงใครอ่ะ
ดูของไอ้นุ
อ๋อไอ้นุ
อ่า
อ๋อ
เสียงพี่หนู
กับบ่าวนุ
อืม
เขาเตรียมกับข้าวไว้
อร่อยนะคะคนกินข้าวเที่ยง
อิ่มมาก
ข้าวเช้ารวบเที่ยง
เสียดายนะ วันนั้นไม่อยู่บ้านเราเพื่อนะ
ลูซี่
เออลูซี่
กับจอร์ด
หมาซื้อ หมาชื่อลูซี่กับก๊อตจอร์จจอร์จคนชื่อไอ้กล้วยไก่อ้อ
หมาซื้อลูซี่กับจอร์ดซื้อแบบมวน อร่อยอร่อย อิ่มแล้ว ตรงนี้ก็เอาไปให้ลูซี่กับจอร์ดไม่ได้ก็เอาให้แถวนี้แหละ ให้ป้าตอเป็นคนเอาให้ นะคะผู้บริหารก็อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ อิ่มอร่อยไหมคะเออดื่มมาดี้พีชตบท้ายด้วยนะคะ
จ้าตบท้ายนะคะ
อืมขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตึง